สวัสดีครับ วันนี้เรามาสวนยางที่อำเภอเวียงชัยนะครับของของพี่ทวินนะครับ ซึ่งได้ใช้ปุ๋ยช้างน้อยนาโนนะครับนี้เดี๋ยวเราถามความรู้สึกของคนที่ใช้นะครับเนาะเจ้าของสวนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ใช้เป็นไงครับพี่พ่นไปกี่ครั้งแล้วครับ
นี่พ่นประมาณสองครั้งครับ
พ่นไปสองครั้งแล้วนะครับโอเคน้ำยางเป็นไงครับพี่ได้
ก็
ผลผลิตมากขึ้น
เมื่อก่อนก็ กรีดประมาณแปดครั้งครับกว่าจะได้เต็มเต็มถ้วยนะครับเดี๋ยวนี้กรีดประมาณสามสามครั้งครับ
อ๋อเมื่อก่อนนี่กรีดกรีด กรีดแปดครั้งถึงจะได้น้ำยางเต็มถ้วยนะครับเดี๋ยวนี้แค่สามครั้งนะครับก็ได้น้ำยางเต็มถ้วยแล้วนะครับ แล้วปกติเมื่อก่อนนี่ถ้าร้อยต้นนี่จะได้ประมาณสัก
แล้วต้นนี้ได้ประมาณสัก เมื่อก่อนนี่ได้ประมาณสักสามถังสามถังแล้วเดี๋ยวนี้ได้ประมาณ
สามคุ นะครับ
ประมาณห้าถังครับ
เดี๋ยวนี้ได้มาห้าถังนะครับเพิ่มขึ้นอีกสองถังนะครับ ถือว่าใช้แล้วก็เป็นที่น่าพอใจ เนาะโอเค
ลักษณะการพ่นนี่พ่นยังไงอ่ะ
อ่าวิธีการพ่นนี่พี่พ่นยังไงฮะ
พ่นครั้งแรกก็พ่นขึ้นเลยตรงหน้าหน้าฉีก
อ๋อ
ใช้ถัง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 สะพายหลัง
พ่นที่หน้ากลีบนี่นะครับเนาะ อ่าฮะ
หน้าฉีกแล้วก็
พ่นขึ้นพ่นลงเนาะ
พ่นมาพ่นข้างหลังอีกทีนึง
โอเค
หน้าหลัง
ครับ ใช้
ส่วนผสมยังไงครับ
อ่า
ส่วนผสม
อัตราใช้นี่พี่ใช้ยังไงฮะ
ก็เม็ดหนึ่งถังหนึ่งครับ
เม็ดหนึ่งน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยเนาะ
ครับผม
หนึ่งบโด
โอเคเม็ดหนึ่งเม็ดน้ำยี่สิบลิตรนะครับพ่นขึ้นลงนะครับเนาะหนึ่งถังนี่สักประมาณกี่ต้นเม
หนึ่งถังนี่ประมาณ คนจริงๆวันนั้นก็ ประมาณสี่สิบกว่าต้นครับ
หนึ่งถังสี่สิบกว่าต้นก็ถือว่าใช้ไปได้เยอะนะครับ อืมนะครับ ช่วยเรื่องการเพิ่มผลผลิตนะครับเนาะ โอเค คืออย่างเงี้ยถ้าเกิดใช้ไปเรื่อยๆนะครับพี่ไอ้ส่วนที่มันตกลงดินเนี่ยเนาะมันจะช่วยปรับปรุงดินพี่ก็สังเกตไปที่ดินไปเรื่อยๆเนาะมันจะช่วยปรับปรุงดินให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าฮะ
หลังหลังใช้ในกี่วันนะครับมันมันถึงให้น้ำยางเยอะครับ
อ่า หลังหลังหลังจากที่เราใช้กี่วันถึง อ่าเริ่มกรีดยางแล้วประสิทธิภาพมันเริ่มเห็นผลแล้ว
ประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ
อ๋อฉีดแล้วสักยี่สิบวันนะครับ แล้วมากรีดปริมาณน้ำยางถึงเพิ่มขึ้นเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับเนาะ
ครับ
โอเค ได้ได้ ครับ
คือก่อนใช้ได้น้ำยางจะไม่ค่อยเยอะเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ แต่ก่อนแต่ก่อนที่จะจะพ่นช้างน้อยนาโนนี่ผลผลิตมันออกมาเท่าไหร่ครับพี่
ก็ <coughs> ก็ได้น้อยครับผม
ได้น้อยเนาะอือฮึ
ประมาณแปดมีดก็ได้เต็มถ้วยเลย
แปดมีดอ๋อ
อันนี้สามมีดก็
สามนี่
ครับย่นระยะเวลาในการทำงานนะครับ
สองเท่า
ทำงานแค่
สองเท่า
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งครั้งเองนะครับ อืมต้อง ทำให้เราประหยัดเวลาเนาะจากกรีดแปดครั้งเหลือสามครั้งนะครับน้ำยางได้เต็มถ้วยละ นะครับ อืม วันนี้ก็ถือว่าอากาศดีมากนะครับที่เราได้มาเยี่ยมชมนะครับสวนของ พี่ทวินเหมือนเดิมอ่านะครับนะโอเคนะครับ
ตอนนี้พี่ชวินมีทั้งหมดกี่กี่ไร่ครับเนี่ย
ทำตอนนี้กี่ไร่นะครับ
ตรงนี้ก็ประมาณสิบไร่ครับตรงนี้นะ
ตอนนี้สิบไร่นะครับเนาะ
สิบไร่นะครับ
ที่แล้วที่กำลังปลูกเพิ่มนี่อีกเยอะไหมนะ
ก็ปลูกเพิ่มนี่ก็ ประมาณถ้าจริงๆของจริงๆก็ประมาณ ร้อยกว่าไร่ครับ
อ๋อร้อยกว่าไร่นะครับ
เยอะมาก อืม
อืมอีกร้อยกว่าไร่นี่คิดว่าจะต้องใช้นาโนไหมครับช้างน้อยนาโนไหมครับ
เพราะถ้าได้เห็นผลนี้ก็ต้องใช้ตลอดครับ
ต้องใช้ตลอดนะ
ต้องใช้ตลอด
ตกใจ
นะครับนี่คือคำยืนยันนะครับจากผู้ที่ได้ใช้นะครับชาวสวนนะครับที่ได้ใช้แล้วนะครับสวนพี่ทวินนะครับที่อำเภอเวียงชัยนะครับ